ความเชื่อ ความศรัทธา โชคชะตาราศี มีผลอย่างไร ควรแก้อย่างไร ติดตามเรามาได้เลยครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวราศีมีนทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมช่องของเรา วันนี้นะครับ ผมก็จะมาพาดวงชาวราศีมีนรายสัปดาห์กันนะครับ ราศีของท่านจะเป็นอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ปกติเนี่ยชาวราศีมีนนะครับ เปรียบเสมือนปลาที่แหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรของความคิด และความรู้สึกที่ไม่มีขอบเขตครับ สัปดาห์นี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่การเงินก่อนเลยเลยครับ การเงินควรระมัดระวังและรอบคอบให้ใช้จ่ายในการมากขึ้นนะครับ เพราะจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของตนเองและบุตรหลานนะครับ หรือคนรักคนใคร่เสน่หาก็อาจทำให้รายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะครับ หรือหากคิดจะรวยทางลัดด้วยการเสี่ยงโชคใดๆ วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด ก็ควรพิจารณาให้รอบคอบด้วยครับ เพราะมีเกณฑ์เสี่ยงที่จะสูญเสียมากกว่านะครับ ด้านการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หากจะเป็นนายหน้าตัวแทน โดยเฉพาะการซื้อขายที่ดินสิ่งปลูกสร้างใดๆ ซึ่งในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า จะมีโอกาสมากขึ้นนะครับ มนุษย์เงินเดือนก็อาจจะได้รับข่าวดีได้เลื่อนตำแหน่ง ได้โยกย้าย รวมถึงได้การปรับเงินเดือน แต่ก็ยังอยู่ในระยะที่ควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนนะครับ หากถูกมิตรสหายชักชวนให้ร่วมหุ้นลงทุน เพราะมีเกณฑ์สูงว่าจะทำให้เสียทั้งเงินเสียทั้งเพื่อนเลยนะครับ ด้านความรัก ความสัมพันธ์รักที่ราบรื่น หากมีเพศสัมพันธ์กันก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้บุตรหลานมาเป็นโซ่คลองคล้องใจ แต่สำหรับคนโสดนะครับ มิตรภาพ ความรักที่อาจมาพร้อมกับเงิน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  กับความสัมพันธ์รักที่เริ่มต้นอย่างรวดเร็ว แต่หากเป็นมิตรสหายที่สูงวัยกว่านะครับ ก็ควรยับยั้งชั่งใจสักนิดนึง ก่อนที่จะทุ่มเทให้ทั้งหมดนะครับ เพราะมีเกณฑ์สูงว่ารักนี้จะทำให้ทุกข์ใจและผิดหวังด้วยนะครับ ด้านสุขภาพยังอยู่ในระยะที่ควรระวังของสตรีราศีมีนที่กำลังตั้งครรภ์นะครับ ก็อย่าได้ประมาทเผลอเรอจากภัยทางน้ำด้วยนะครับ คำแนะนำนะครับ จากวันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสี่ นี้ ดาวพฤหัสบดี ดาวนำชีวิตของชาวราศีมีน ได้โคจรวิปริตพักกรองศา ร่วมกับดาวเนปจูน อยู่ในเขตราศีกุม ซึ่งนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะได้ทบทวนตรวจสอบ การกระทำของตนเอง เพื่อที่จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น รวมถึงตั้งสติพิจารณาให้ครอบคอบ หากถูกชักชวนจากคนที่เชื่อใจได้ ไว้ใจได้มากที่สุด ให้กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามคำลองคองธรรมด้วยแล้วก็ หรือผิดกฎหมายนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดมีผลยุ่งยากตามมาและเดือดร้อนตามมาด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ พี่น้องชาวราศีมีนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ของดวงในสัปดาห์นี้ หากท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ใต้วิดีโอข้างล่างนี้เลย ส่วนดวงในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดดวงในสัปดาห์หน้ากัน ส่วนสัปดาห์นี้ผมขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ